สวัสดีเด้อจ้าพ่อพี่น้องออมสินเองนะจ้าจากเมืองดันดีประเทศสกอตแลนด์นะคะ ตอนนี้ก็ทำงานตามปกติละค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้นะคะก็เป็นวันพฤหัสแล้วเด้อค่ะ หลังจากที่เฮ็ดงานคลินิกเสร็จนะคะก็เดินทางไปที่โรงงานค่ะ แต่ว่าออมสินนะคะนึ่งมันไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ก็เลยเอาไปกินนะคะ เอามากินตอนนั่งรถนะคะ ไปที่โรงงานจ้าพ่อพี่น้อง อาหารเช้าก็ตามปกติเหมือนที่ทุกคนได้เห็นนี่แหละจ้า แต่ว่าช่วงเที่ยงนะคะเขาเจ้ามีขนมให้เด้อจ้า อยู่โรงงานนี่นะคะเขาเจ้าจะมีขนมให้ทุกๆสิ้นเดือนนะคะ ทุกคนค่ะ สิ้นเดือนนี่เขาจะมีเที่ยนึงนะที่มีขนมหวานให้เฮานะคะให้เฮาเลือกเอานะคะ ทุกคนค่ะฟรีจ้าไม่ต้องจ่ายตังค์เนาะจ้าเนาะส่วนข้าวผัดนี่นะคะออมสินนะคะบ่ได้ไปซื้ออยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเด้อจ้าออมสินน่ะไปผัดเองนะคะตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ แต่ว่าออมสินบ่ได้เฮ็ดคลิปวิดีโอเนาะจ้ะเนาะฟ้าวผัดฟ้าวไปนอนพ่อพี่น้อง มื้อนี้ก็จะประมาณบ่ายสองครึ่งนะคะออมสินได้เลิกงานนะ เพราะว่าเพื่อนที่อยู่โรงงานนะคะเขาเจ้าหยุด holiday เด้อจ้ะก็เลยได้เฮ็ดงานแทนเพิ่นนะคะ ออมสินก็ได้ชั่วโมงเพิ่มจ้า หลังจากที่เลิกงานนะคะ ตาหมูนางก็ทำตามสัญญาเด้อพ่อพี่น้องนางก็พาไปจองนวดเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะร้าน Bangkok Thai Massage เนาะจ้ะเนาะช่วงที่ออมสินไปนะคะเพิ่นบ่ว่างเด้อเพิ่นนวดอยู่นะคะก็เลยอ่าคุยกันว่าสิส่งข้อความนะคะ นัดกันอีกรอบนึงนะ ว่าหมอนวดกับคนนวดเนี่ยสิว่างมื้อใดนะคะ ทุกคนค่ะเฮาต้องจองแบบนี้นะคะ มันบ่คือจั่งบ้านเฮาเนาะบ้านเฮาบ่ต้องจองเนาะค่ะเข้าไปเลยเนาะจ้ะเนาะคุยกับเพิ่นได้บ่โดนดอกค่ะเพราะว่าเพิ่นติดลูกค้านะคะออมสินกับตาหมูนะคะก็เลยพากันไปอยู่ร้านเอเชียจ้า ไปหาซื้อวุ้นเส้นนะคะซื้อหมูซื้อหยังนะคะ ที่ออมสินให้ทุกคนได้เบิ่งนี่ล่ะจ้าซื้อเสร็จก็พากันมาสวนเลยนะคะ มาเบิ่งบักเขือเฮาจ้าเอ่อออมสินนะคะจะต้องเอามะเขือนะคะ ออกไปจากต้นหนึ่งนะคะ หลุมละต้นละต้นนะคะ เพราะว่าช่วงแรกนะคะ ที่ออมสินใส่เนาะจ้ะเนาะออมสินจะใส่สองต้นนะคะ เดี๋ยวจะแยกให้เขาเหลืออยู่ต้นหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะ มาถึงนะคะ ตอนนี้นะคะ อากาศประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า องศานะก็ร้อนหน่อยๆนะจ๊ะก็เลยรดน้ำนะคะให้ทางมะเขือแล้วก็ให้พริกเนาะจ้ะเนาะอ่าส่วนผักกาดนะคะบ่ได้รดเด้อจ้ะมื้อนี้เพราะว่ามื้อวานรดเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเว้นระยะการรดเนี่ยเนาะจ้ะถ้ารดไปหลายๆมันก็สิเมื่อยเด้พ่อพี่น้องเว้นประมาณว่ามื้อนี้รดต้นนี้มื้ออื่นรดต้นนั้นจั่งซี้นะมันก็สิได้บ่เฮ็ดงานหนักจนเกินไปจ้า
Wow, expert, expert. Yes, yeah, yeah. Ah, okay. This is fifty pound, right?
แซวนางพอหอมปากหอมคอนะคะ เข้ามาเบิ่งใน greenhouse เด้อพ่อพี่น้อง ใน greenhouse นะคะ ผักที่ออมสินปลูกนะคะ ก็จะมีบักพริกนะคะ แล้วก็มะเขือนะ แต่ว่าถ้าอากาศร้อนกว่านี้นะคะ ออมสินก็จะย้ายมะเขือออกไปอยู่ข้างนอกเด้อพ่อพี่น้อง มาเบิ่งค่ะมะเขือที่เฮานะคะ ปลูกตั้งอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเขียวขึ้นแหน่จักหน่อยนึงแล้วนะคะ อุณหภูมินะคะอยู่ห้องนะคะ ประมาณเท่าใดเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อจ้าตอนนี้เบิ่งบักเขือไปก่อนเนาะจ้าบักเขือข่อยก็สิเป็นดอกแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
นี่ค่ะ ของอาทิตย์ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง
สุดยอดอีหลีจ้าต้นน้อยๆเป็นดอกแล้วเฮ็ดจั่งใดดีน้อ
สามสิบเอ็ดสามสิบสองอุณหภูมิประมาณสามสิบสองจ้ะ
ข้างนอกนะคะ อุณหภูมินะคะ ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า องศาเด้อแต่ว่าข้างใน greenhouse นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง องศาจ้า ตาหมูนางก็รดแต่สตรอเบอรี่ของนางนี่แหละจ้าพ่อพี่น้อง ถ้าบ่บอกให้รดอย่างอื่นนางก็บ่รดเด้อจ้า ส่วนออมสินนะคะ จะรดคะน้ากวางตุ้งหอมนะคะรดทุกๆวันเนาะจ้าเพราะว่าเขามักน้ำเนาะพ่อพี่น้อง มื้อนี้นะคะก็สิได้ตัดยอดกวางตุ้งออกไปจักนิดจักหน่อยแล้วจ้าเพราะว่าเขาเริ่มแข็งแล้วนี่เอาดอกนะคะ ไปเฮ็ดแกงอ่อมอีกรอบนึงเด้อจ้าพ่อพี่น้องรดเสร็จนะคะก็สิพากันกลับบ้านแล้วค่ะจังใดนะคะ คลิปนี้นะคะ ออมสินก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับออมสินนำเด้อจ้าฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ามื้อนี้